สวัสดีครับทุกคนครับที่นี่คือนะครับตลาดเซฟวันโกประตูกรุงเทพนะครับ ใกล้ๆกับนะครับแยกคปอหรือว่าสถานีรถไฟฟ้าแยกคปอนะครับร้านนี้ผมเดินเข้ามาเป็นร้านเล็กๆนะครับผมในตลาดนะเล็กมากๆเลยนะครับแต่บอกให้เลยว่าจัดร้านได้สวยงามนะครับแม่ค้าแต่งตัวสะอาดสะอ้านด้วยเลยนะครับทุกคนนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ ผมเห็นนะสิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งที่เขากำลังตักอยู่ตรงนี้ทุกคน มันคืออะไรครับ
คั่วพริกเกลือค่ะ
คั่วพริกเกลือ
ใช่ค่ะหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
ค่ะ
ใส่บนหมูกรอบอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่นะทุกคนมาดูกันเลยนะทุกคน อือหือ จะสะอาดไปไหน นี่
ค่ะ
ตรงนี้ต้องเตรียมรอลูกค้าเลยใช่ไหมครับเนี่ยนะฮะ โอ้ยน่ากินนะครับทุกคน แม่ค้าขายวันไหนบ้างครับ
ขายแล้วแต่ว่าจองล็อกได้ค่ะจริงๆก็ขายทุกวันค่ะ
อ๋อ จริงๆอยากขายทุกวัน
ใช่ค่ะ
อยู่ที่จองล็อกได้หรือไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ขายอ่าวันที่ห้าค่ะ
ขายได้ห้าวันแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
แต่ตลาดเปิดมานานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะตลาดเปิดนานแล้วค่ะ
อ๋อ ปกติขายที่ไหนครับเผื่อไม่ได้มาขายที่นี่
เอ่อ จริงๆไม่ได้ขายคือเพิ่งมาขายห้าวันเนี้ยเพราะว่าอ่าเมนูที่เราทำค่ะเป็นเมนูโปรดที่บ้านเด็กๆเขาชอบทาน
อ๋อมีหน้าล่ะ ดูเหมือนว่าทำกินกันที่บ้านเลยนะ ดูหน้าตาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเด็กๆเขาชอบทานแล้วเขาแบบว่าเออเขามาดูแล้วเขาบอกว่าแม่อยากอยากมาทำขาย
อืม
เขาว่าเขาขอมาทำขายก็พอมาแล้วก็ลูกค้าชอบค่ะเพราะมันจะไม่เหมือนเจ้าอื่นเจ้าอื่นจะมีน้ำจิ้มแต่ของเราไม่มีของเราบอกเลยว่า signature เราคือพริกเกลือค่ะ
โอ้พริกเกลือนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้จะยังไง เพราะว่าร้านก็ไม่ได้โอกาสจะมาขายทุกวันก็ไม่ได้มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่แม่แม่ค้าก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าจะขายที่ไหนอีกไง อืม
<laughs>
เอาเป็นว่าถ้าใครมาตลาดเซฟวันโกก็ลองเดินดูแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะลองเดินดูค่ะ
อ่าลองเดินดูก่อน เอออย่าเพิ่ง
ลูกค้าก็มาเดินตามหาอยู่ค่ะ <laughs> ใช่ตามหา
อ๋อ เดินตามหาอยู่บางวันบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ
ใช่ค่ะเขามาพูดอยู่อ่ะเดี๋ยวราดพริกเกลือราดพริกเกลือ
นะ แต่ร้านเนี่ยเขาจะไม่ประจำที่นะครับ เขาจะย้ายวนกันไปเรียกว่าคืออยู่ไม่ประจำล็อกประจำตำแหน่งนะครับ ก็สามารถเดินดูได้เลย ร้านค้าเป็นร้อยร้านเลย คนเป็นแสนนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ ก็ลองลองมาดูแล้วกันนะครับ ถ้าเจอก็วิ่งเข้าใส่เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเจอแล้วก็เชิญเลยนะคะ
เอออันนี้ขายกับใครลูกสาวใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกสาวค่ะ
อืมขายกับลูกสาวนะครับ นี่นะ โอ้โหหมูกรอบนี่ทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
ทำเองค่ะ ทำวันต่อวันค่ะ
โอ้ทำวันต่อวันเลย
พอจองล็อกได้แล้วก็ไปซื้อของ
นี่ขนาดผมยืนรีวิวนี่ผมต้องเรียกว่าตัวรีบๆเลยนะ
<laughs>
คือสถานที่ก็เล็กมากนะครับทุกคน
สอบถามได้นะคะราดข้าวห้าสิบค่ะ
ครับเก้าห้าสิบ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ กรอบจริงค่ะ
นี่ไม่ต้องสับแค่เอามีดปักลงไปนี่ก็กรวบกรวบเลยนะครับ
ค่ะ กล่องเอากล่องมา เอากล่องมาค่ะ
นี่
สอบถามได้นะคะ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือเท่าไหร่คะ ราข้าวห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
รับกี่กล่องดีคะ
กล่องละร้อยอันนี้กล่องละร้อย
ปกติเราไปกินข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็มีสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยห้าสิบบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ คืออยากให้ทุกคนแบบจับต้องได้อะค่ะ เราก็จะบอกลูกว่าขาย
คือมัน อย่างนี้นะหน้าตาที่แม่ค้าทำเนี่ย หน้าตาเมนูเนี่ย เขาเรียกว่ามันเหมือนจะพรีเมียมเลยนะ
ค่ะ
ดูการ on top ไอเนี่ยนะเนี่ยดูทุกคน เนี่ยมันดูเป็นพรีเมียมเลยนะอ่ะแล้วไม่เคยขายที่ไหนแล้วทำไมทำได้สวยงามขนาดนี้ครับ
ไม่ไม่เคยขายจริงๆค่ะ
ไม่เคยขาย
ไม่เคยขาย ทำแต่เราเราทำกินที่บ้านค่ะ
เราทำกินที่บ้าน
ใช่ค่ะ เด็กๆก็จะชอบ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ ราคาห้าสิบบาทค่ะ เป็นกับกล่องละร้อย
เอาสองกล่อง
ราคาใช่ไหม
มันมันมีแบบเป็นกับกับเป็นข้าว
ใช่ค่ะ
ราดข้าวนะคะรับกี่กล่องดีคะ
ราดข้าวนะคะ
เอาเอาราดข้าวหนึ่งแล้วก็เป็นกับหนึ่ง
เป็นกับหนึ่ง
เป็นกับกล่องละร้อยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยบาท
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ชอบดูตอนที่แม่ค้าเอามีดสับหั่นลงไปบนหมูนี่แหละ
ใช่ค่ะ
หมูกรอบร้านนี้บางทีไม่ต้องสับหรอกแค่หั่นนี่ก็
ราดข้าวหนึ่งร้อยเป็นกับหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เสียงนี่สะท้านสะเทือนเลย
ราดข้าวห้าสิบบาท
ใช่ค่ะเอาเป็น ตัดไม่ทันละ
เขียงไม่แตกหมูกรอบก็สะเทือนนะฮะ